โอ้ผ่านไป2 เดือนถึงกับว้าวเลยครับ สดๆครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ
ครับ
ห่างหายไปประมาณเดือน2 เดือนก็ คอมเมนต์ดีกว่าช่องผมที่ลงนะครับช่อง YouTube สอไม้การช่างครับก็ได้รับ
อ๋อ
การตอบรับ นะครับ
ครับผม
ก็วันนี้มาดู ผลงานครับกำลังสีกำลัง ยังไม่แห้งนะครับมีกลิ่นเหม็นๆเดี๋ยวให้
เพิ่งลง
คุณพี่นะครับแนะนำว่าทำหลังจากที่เราชมไป2 เดือนที่แล้วเปลี่ยนแปลงทำอะไรบ้างเนาะดูภายนอกก่อนนะครับ
อืม
ครับ อันนี้ในส่วนไหนทำอะไรครับผม
ไอตัวนี้มันไม่มีนะมาตอนแรกก็แค่เป็นทำให้เป็นซุ้มกาแฟ
ครับผม
ซุ้มที่ว่านั่งกินกาแฟเฉยๆ
ครับ
ก็ ทำเป็นรูปแบบดินครับผมก็ใช้ดินทำโครงเป็นแนวโค้งก่อนทำโครงเป็นแนวโค้งเสร็จแล้วก็
ครับ ครับ
ทำก้อนดินก่อขึ้นไป ก่อซ้ายก่อขวาแล้วก็ก่อบนทับเสร็จแล้วก็ฉาบด้านบน
ครับ
ฉาบด้านบนเสร็จก็ทีนี้ ก็มันจะประสบปัญหาเนาะฝนตกหนักตลอดนะครับแล้วก็ทีนี้ทำให้เกิด น้ำรั่ว
ครับ
ครับทีนี้ก็เรา ไปเจอน้ำยาตัวใหม่มาแล้วอันนี้ก็เพิ่มไปในช่องด้วยก็ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
เริ่มใช้ที่มันได้มาตรฐานเลย
ครับ
ทีนี้ก็คือเราทำดินให้เป็นหินครับผมทีนี้พอโครงสร้างด้านบนแข็งต่อไปก็คือจะไม่มีการรั่วซึมครับผมเนื่องจากดินมันแข็งตัวแล้วก็จะใช้น้ำยาไฮโดรกาดอีกตัวหนึ่งในการพ่น
ครับ
ก่อนอื่นเราใช้ล็อกซอยพ่นก่อน
ครับ
ล็อกซอยพ่นเพื่อทำให้ดินเป็นหินเสร็จแล้วก็ใช้ไฮโดรกาด พ่นทับอีกทีเพื่อที่จะถีบน้ำให้น้ำมันไม่เกาะดินครับผม
ครับ
ครับมันก็เลยเป็นตัวโดมตรงนี้
ครับ
ทีนี้สำหรับงานภายนอก
คน อืม
ส่วนภายในเนี่ย จะใช้เป็นรูปแบบเดิมก็ได้ใช้เป็นแป้งมันฉาบปกติก็ได้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นให้ดูนะเป็นสีแป้งมันนะครับ
ครับ
เป็นการนำดินมาร่อนแล้วก็
อืม
ร่อนผสมแป้งมันแล้วก็มาฉาบแต่ทีนี้เนื่องจากกำลังฉาบมันยังเป็นเละๆเทะๆคือเราจะมาเก็บงานอีกทีโดยการที่ใช้ฟองน้ำปั่น
ครับ
พอฟองน้ำปั่นครับมันก็จะละเอียดอย่างนี้
โอ้
ครับ
ละเอียดเลยครับแบบนี้
มันจะละเอียดแต่ก็ยังเห็นแกบอยู่นะครับ
อ่า
แกบด้านในก็คือ
ครับ
ถ้าอยากละเอียดเนียนมากก็ ทำหลายๆรอบหน่อยโดยการใช้ฟองน้ำปั่น
ครับ
ให้เป็นละเอียดก็จะเป็นสี ทีนี้ ข้อเสียของสีดินก็คือถ้าเรา
อืม
ทำตั้งแต่แรกถ้าเป็นสีเดียวกันมันก็จะเป็นสีเดียวกันเนื่องจากเรามาซ่อมแซมเพราะว่าเราต้องขัดไม้ตรงนี้นะครับ
ครับ
จึงทำให้เกิดการมีสีเข้มบ้างอะไรบ้างเพราะว่าดินมันไม่ได้กำหนดตายตัวว่าจะเป็นตรงไหนเราขุดตรงไหนได้เราก็จะนำตรงนั้นมาใช้
อืม ครับ
ครับ อันนี้ก็จะให้ดูนะนี่ก็จะเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือร่อนสีดินเหมือนกัน
อืม
แต่มันยังไม่แห้งมันเลยมันตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะครับเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้เดี๋ยวมาดูด้านในที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับดูตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ ว้าวมากนะครับท่านผู้ชม
จะได้ให้ดูตัวนี้
มาดูด้านในกันต่อครับ โอ้
เอาเป็นตัวนี้ก่อน
ครับ
เพราะว่าถ้าตัวนี้เราจะได้อธิบายง่ายครับและจะได้รู้การทำงานที่ชัดเจนเลยนะครับ
ครับ
โอเค
ครับ
นี่นะครับตัวที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับมันจะเป็นเนียน
ครับ
เนียนใช้ได้ปกติแต่นั่นสีมันยังเข้มอยู่อันนี้เราจะต้องลงให้มันเนียนอย่างนี้คือน้ำโดนก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ
อู้เนียนมากครับท่านผู้ชม
อันนี้รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
มันมีหลายรูปแบบมาก เสร็จตัวนี้อันนี้เป็น น้ำยาแลกเกอร์
ครับ
ทีนี้มาดูสิ่งที่ต่างเลยที่น้ำยาที่ว่ากันฝนด้านบนนะครับว่าทำยังไงนะครับมาดูครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นสีดินเหมือนกัน ที่เราเคลือบเรียบร้อยแล้ว ก็จะให้ดูเนาะก็การทำงาน
อืม ครับ
มันจะเป็นนี้แต่น้ำยาค่อนข้างจะมีราคาสูงนิดนึงครับเพื่อที่จะให้เห็นโดยชัดเจนนะครับ นี่ครับ
อันนี้คือ
นี่ครับ
ทดสอบใช่ไหมครับทดสอบ
ทดสอบให้ดูว่าน้ำยาที่ผมพ่นบนหลังคาโดมดินน่ะเป็นยังไงครับผมนี่ครับ
อ่า อ๋อ
นี่ครับ
อ่า
ถึงแม้เราจะถูยังไงก็ไม่ออกครับทีนี้น้ำโดนฝนมานี่ครับคือ จบปัญหาเรื่องดินครับผม
อืม อืมอันนี้ซึมไหมครับเนี่ย
ไม่ซึมครับ
ไม่ซึมเลย
ใช่
อู้ท่านผู้ชม
ถึงแม้จะซึมก็คือเรามีน้ำยาอีกตัวหนึ่งแต่เนื่องจากเป็นด้านใน ผมก็เลยไม่ได้ใช้น้ำยาที่ไฮโดรกาดอีกตัวหนึ่งที่ผมบอก
อืม
พ่นเพื่อที่จะถีบดินออกไอ้ถีบน้ำออก
ครับ
ผมด้านในผมก็ทำแค่นี้เพราะว่า มันไม่ได้มีผลอะไรมากครับ
ครับ
เนี่ยครับยังไงก็อยู่แค่นี้
เน้น เน้นเฉพาะด้านนอกเนาะ
เน้นเฉพาะด้านนอกครับเป็นงานภายนอก
อ่า ครับ
ที่ว่าจะให้ผล 100%
ครับ
ส่วนด้านในเนี่ยมันไม่ได้มีผลครับผมพอเราทำไปแล้วก็ยังเห็นเนี่ยนะครับ
อื
น้ำยาบางๆเองนะครับผมไม่ได้ใช้น้ำยาเยอะ
ม ครับ
พอไม่ได้ใช้น้ำยาเยอะก็เป็นแค่นี้เอง
อืม
ครับ มันก็จะมีชื้นปกติเราก็ใช้ผ้าเช็ด
อ่า
ออกปกติได้
ครับ
ครับก็ไม่มีผลอะไรถามมาได้เลยอยากดูตรงไหนอีกทีนี้
อืม
อันนั้นแค่ นี่ครับดูเช็ดออกครับ
ครับ
นี่ดูนะเราเช็ดออกมา
ดูพี่เช็ด
ก็ปกติ
ครับ
ครับ
อืม
ใช่ ไม่มีฝุ่น
ครับ
ครับ
ก็ ว้าวมากครับหลังจาก2 เดือนประมาณ2-3 เดือนที่เราถ่ายทำนะครับ การเปลี่ยนแปลงก็มีเดี๋ยวดูในภาพรวมในการเปลี่ยนแปลงด้านนอกมีซุ้ม ซุ้มที่จะทำนะครับอันหนึ่งและด้านในที่เราเคยถ่ายนะครับตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับในโซนนี้ก่อนมุมนี้
อย่าง
ในเฟรมนี้ก่อน ที่เสริมขึ้นมาก็เป็นชั้น ในส่วนชั้นนี้คือ ไว้ในส่วนไหนครับชั้นพวกชั้นต่าง
อ๋อเป็นพวกอุปกรณ์กาแฟ
ๆครับอุปกรณ์กาแฟ
ถ้วยกาแฟวางอะไรโชว์กาแฟอะไรพวกนั้นเพราะเราฝังลงไปในกำแพงดินนะ
อ่า ครับผม
ครับ
อันนี้ฝังเลยนะ
ฝังครับผม
อ๋อ ฝังโด
ไม่มีการยึด
ย
ดิน
อ๋อฝังเข้าไปในดินเลย
ใช่ฝังเข้าไปในดินกรี้
โอ
ดเสร็จแล้วก็ฝังเข้าไป
อื
ครับ
นึกว่ายิงฟุกยิงเหล็กยิงเหล็กเข้าไปไม่ใช่
ไม่ มันธรรมดาไปครับ
ครับอ๋อ
อันเนี้ยแค่เข้าไปในส่วนนิดเดียวแต่บ้านหลังใหญ่อะผมเอาลำโพงอะ10
ครับ
นิ้วเข้าไปแล้วเปิดขยายตึมตึมแต่หลังโน้นจะ
อ่า ครับ
กว่านี้หน่อยแต่ก็คืออันนี้ธรรมดา
อื
ครับ
เป็นชั้นในส่วนนี้ก็เป็น
ก็เป็นที่เก็บของครับ
ที่เก็บของ
ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของปกติ เนื่องจากระบบไฟเราเยอะครับ
อืม
ระบบไฟเราเยอะเห็นไหมครับเนี่ยผมทำไว้เนี่ยนี่คือการออกแบบนะเราต้องวางให้เรียบร้อย้ก่อนครับผม
อู
เพราะว่ากาแฟเนี่ยเครื่องชงกาแฟหลายตัวมีการกลั่นน้ำร้อนมีอะไรครับมันต้องใช้เยอะครับ
<laughs> ฝังระบบไฟข้างในนะครับ อืม
ครับ
ปลั๊กอยู่ข้างในเลยครับท่านผู้ชม
ใช่ครับวางอยู่ข้างใน
<laughs> หนึ่งเยอะมากสามสี่ห้าหกเจ็ดอ้าวเจ็ดเยอะ
ใช่ใช่
อ่า
มัน
ในส่วนของเคาน์เตอร์ที่เราเคยถ่ายทำ ในส่วนนี้ก็แบบนี้คือถือว่าสมบูรณ์หรือยังครับนี่ตัววงที่เป็น
สมบูรณ์แล้วครับสมบูรณ์แล้ว
ล้อครับ อันนี้สมบูรณ์แล้ว
เพราะว่าเราให้อยากให้เห็นดิบๆมากกว่าครับจริงๆไม่อยากจะฉาบเยอะ
ประมาณนี้ ครับ
พอฉาบเยอะมันก็จะเนี่ยครับมันก็แทบจะไม่ใช่ดินแล้วทีเนี้ยแต่นี่คือดินครับ
อืม อ่า เน้นโทนดิบดิบ
เน้นโทนดิบครับ
ครับผมแล้วก็มีส่วนของ ในส่วนของเฟรมฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพวกแต่งด้วย รูปภาพต่างๆ
ใช่ แล้วก็
เน้นในรูปสไตล์ย้อนยุคหรือเปล่า
จะเป็นพวกเอเลนเจอร์ครับ
<laughs> เอเรนเจอร์
คนขายชอบเอเลนเจอร์
เอเรนเจอร์
ใช่
อู้สวยสวยครับสวย มีไฟเห็นไหมครับเริ่มมีไฟแล้ว ไฟนี้ได้ไอเดียมาจาก
อ๋อก็คือเรามาแปลงเอาครับเรากำหนดไว้แล้วเราก็มาแปลงเอา
ในส่วนไหนครับ อืม ครับ
ก็ จับสายเอาเลยเราก็ดึงทำไม่มีอะไร
อืมอันนี้มีหลอดไฟนะครับเคาน์เตอร์แล้วก็มีชุดโต๊ะเพิ่มขึ้นมานะครับ
ใช่ นี่ที่สำคัญนี่เพิ่งโผล่
โต๊ะนั่ง โอ้
ครับ
สุดยอดเลยครับเพิ่งโผล่ขึ้นมา
ครับผม
อันนี้เป็นในส่วนของ
สีดินก็เป็นแก้ว
แก้ว สีดินแก้วโอ้เห็นครับสวยมาก ยิ่งมาดูตัวจริงนี่สวยครับ สวยครับ สุดยอดสุดยอดครับ ในส่วนข้างบนมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับผม
โอ้อันนั้นเยอะมากเลย
<laughs> ไปอยู่ในส่วนข้างบนครับ
ไป
ติดปลายไปตามไปครับ
ดูได้ ข้างบนนี่เต็มสูบแล้วครับ
<laughs>
เพราะว่าลูกค้ามาเรื่อยนี่วันเพิ่งมีวันนี้เมื่อวานตัดยับเลย
ครับ อันนี้ไม่ตัดต่อเลยครับเรียวๆไปเลย อู้ด้านนอกครับด้านนอก ปีกนก <laughs> ไปสู่ ด้านบนครับ
รอบที่แล้วมามีประตูยัง
Let's go ประตูยังไม่เห็นครับ
ใช่ไหม รอบนี้มาดูประตู
โอ้ว้าวมากครับประตูครับประตูเป็นรูปตัวดี สัญลักษณ์ตัวดี สวยครับ ว้าวแล้ว น่าตัดผมนะครับหรือว่าน่านอน <laughs> ตัดไปด้วยนอนไปด้วย
ก็เรียบร้อย
<laughs> โอ้มีแอร์ด้วยครับครั้งนี้
ครับติดเรียบร้อยก็ติดจบทุกอย่าง
ติดแอร์เรียบร้อยครับ ดูประตูฝั่งนี้ครับจะเห็นชัดโอ้เป็นรูปตัวดี สวยครับ อันนี้ได้แรงบันดาลใจจากไหนครับตัวนี้
อ๋อคิดเองครับโมเองเลย เพราะว่าเราเคยเห็นประตูที่ทำในรูปแบบทุกๆอย่างแล้ว
ครับ
ตอนแรกว่าจะทำกลมแต่ว่ากลมมันก็ธรรมดาผมก็เลยทำครึ่ง
<laughs> ตามเครื่องเลย
ใช่พอทำครึ่งเสร็จทีนี้เราก็ modify เอาเองนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็คือเป็นการตัดแต่งเอาเองเลยใช้ไม้ตัวนี้หนึ่งแผ่น
ครับ
แล้วก็ใช้ไม้รูปแบบหนึ่งอีกหนึ่งแผ่น
รูปแบบนี้
ซึ่ง มันออกมามันคลาสสิกกว่า
ครับ
ผมชอบสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นเขา
อันนี้เปิดได้อยู่ไหมครับโอ้สุดแล้ว
มันสุดแล้วเพราะมันขอบ
อ๋อ
มันได้ขอบนี้
ฝั่งนี้อีกลายหนึ่งโอ้ดู
ใช่ฝั่งนี้อีกลายหนึ่ง
เป็นอีกโทนหนึ่งนะครับสุดยอดมาก
ใช่
สวยสวย
อันนี้ก็จะเป็นเต็มแผ่น
สิ่งที่เปลี่ยนไปฝั่งนี้ก็เพิ่มมีชุด รับแขกนั่งตรงนี้นั่งรอ
ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จ
ไอชุดรับแขกนี่จะเป็นไม้ลงเรซิน
อู้
ครับ
ไม้ลงเรซิน
ใช่
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูแต่คนอ่ะมันเขามองไม่ออกในสิ่งที่ผมจะทำแต่ว่าผมเตรียมไว้หมดแล้ว
<laughs> น่ะ ครับ
มันจะเป็นไม้เป็นโต๊ะทำเรซินเราไปหาไม้เก่ามานานแล้ว
ครับ
ครับแต่ยังไม่ได้ทำ
มาตัดผมที่นี่นี่ได้ชมบรรยากาศแล้วก็จิบ กาแฟ จิบ
ครับ
โกโก้นะครับราคา
เริ่มต้นที่20
แบบ
บาทครับถ้าเป็นพวกน้ำปั่นพวก
อู้ราคา
ชานมเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าปั่นก็25แต่ถ้าธรรมดาก็20เริ่มที่20ส่วนกาแฟสดเราเริ่มที่30
ครับ
บาทครับ ครับ
ราคาถูกนะครับ
ครับแล้วก็ปั่น 35มีบริการรับส่งแถวเนี้ยก็คือสั่งมาได้ครับผม
ครับ
add ไลน์มาเรียก
ครับผม
ส่งได้ครับตอนนี้ก็ยังสั่งได้ครับ
ครับ
สั่งได้ใช่
ถือว่าใครแวะผ่านไปผ่านมาเนาะนะครับอำเภอขุนหาญมาที่ บ้านไพร
บ้านไผ่ ครับ
ตำบลไพร
ใช่
นะครับ
ถ้ามาไม่ถูกก็
ถ้า
search Google Map นะครับก็จะเป็น ร้านตัดผมใหญ่บาร์เบอร์ครับผมก็จะขึ้นมาเลย
ครับ อ๋อ
ก็ในรูปแบบนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะก็ฝากไว้เลยเพราะมันผมทำช่องตัดผมไว้ด้วยเนาะ
ครับ
มันก็จะเป็นตรงนี้ช่อง YouTube
มีตัดผมด้วยครับ ช่อง YouTube ครับ
ใช่
อืม
อันนี้ช่องนี้
ช่อง YouTube ในการตัดผม
ใช่ ใช่ครับแล้วก็คือ search Google ก็คือใหญ่บาร์เบอร์ก็จะขึ้นเลยครับตำบลไผ่ก็จะเด้งขึ้นเลย
ครับ ครับหลักๆคือถ้าวิ่งจริงๆก็เส้น24ผ่านมา
เส้น 24มาวิ่งเข้าข้างโรงเรียน ไผ่ธรรมคุณ
ภัยธรรมคุณ
เดี๋ยวซ้ายดิ่งเข้ามาประมาณสัก น่าจะเกือบกิโลหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับประมาณโล 2โล
แล้วก็ แล้วก็
ครับ
มาเลี้ยวซ้ายตรงร้านออสเฟอร์นิเจอร์
ครับ
หรือถ้าว่าเลยโค้งมา ก่อนจะถึงวัดบ้านไผ่เลี้ยวซ้ายเข้ามาร้านเราจะอยู่ขวามือครับ
ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มาทานกาแฟแล้วก็ดู location ที่สวยงามนะครับดูบรรยากาศ ร้านคาเฟ่ดินของเรานะครับของคุณพี่ใหญ่นะครับ คุณพี่ใหญ่ก็ บริการในส่วนของตัดผมและก็ คุณพี่ แฟ
ขาย
นก็ขายกาแฟผมชิมแล้วครับอันนี้ไม่ได้อวยนะครับชิมแล้วราคาถูกด้วยมิตรภาพด้วยนะครับ20 บาท ในหมู่บ้านเราถือว่าราคาเข้าถึงได้นะครับอร่อยด้วยนะครับ ชิมบ่อยถือว่าร้านยังเปิดทำการช่วงไหนครับร้าน
25 ธันวาครับผม
25นะครับท่านผู้ชม25
25 ธันวา 67เนี่ยนะครับ ส่วนร้านกาแฟ
ครับ
แต่ร้านตัดผมนี่ก็เปิดทุกวันครับผมเปิดแล้วเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ใช่
ตัดผมพี่ใหญ่จะตัดผมในสไตล์
ก็เป็น
ได้ทุกแนวหรือเปล่า
ได้ทุกรูปแบบเลยครับก็เข้าไปดูในช่องได้ครับว่าลูกค้าที่ผมลงเอาไว้
ได้ทุกรูปแบบ ครับ ฝากช่องอีกนิดนึง
เพราะว่า
ช่
ผมลงไว้ในช่องเยอะมากครับ
องนี้นะครับมามีทรงผมอะไรที่รูปแบบอะไรหรือว่ามีรูปภาพนะครับ
เอาขอรูปภาพมา
ขอรูปภาพมา
ขอรูปภาพจะชัดเจนกว่า
ครับ
แต่แค่ว่าที่ยังไม่ได้ทำก็คือพวกดัดหยิกดัดฟอยล์อันนี้ยังไม่ได้ทำ
ครับ
แต่สไตล์วินเทจหรือพวกลากไซ
วินเทจ
mullet อะไรพวกนี้
ครับ
ทุกทรงได้หมดครับผม
ช่องนี้นะครับ
ใช่ครับช่องนี้
เป็นช่อง
ใหญ่บาร์เบอร์
ส่วน ใหญ่บาร์เบอร์
เป็นอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่บ้านดินใช่
ครับ ครับ
ของผมอีกช่อง
ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ มานี่ก็ได้บรรยากาศเยอะแยะมากมายนะครับมา แค่มาคุยกับพี่ใหญ่นี่ก็ ปาไป 2-3 ชั่วโมงก็ไม่อยากกลับแล้วถือว่าเป็น ยังไงล่ะเหมือนศัพท์ใหม่ที่เขาพูดกันศัพท์อะไรนะ ไอ อะไรภาษาอังกฤษอะไร อะไร ซอฟต์พาวเวอร์
อ๋อ
<laughs> ซอฟต์พาวเวอร์ตำบล
ครับ
อาจจะเป็นไปได้
อ๋อ
มาชมเพอๆคุณพี่ใหญ่อันนี้อาจจะเป็น อาจจะทำในส่วนของ เออ อันนี้ผมคิดแทนนะอาจจะเปลี่ยนในส่วนของ อะไรเหมือน อะไรโฮมสเตย์หรืออะไร
อ๋อ จริงๆจริงๆจริงๆกำลังทำไว้อยู่นะกำลังจะวางโครงสร้างแต่ว่า
<laughs> อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า ครับ
เนื่องจากเรายังไม่ได้พักเลยทำมา 2 ปีแล้วก็จะเข้า2
อ่า
ปีแล้วยังไม่ได้พักเลยก็ยัง
ครับ
แล้วก็มีลูกค้าติดต่อมาก็ยังไม่รับปากเขาเพราะว่าก็จะทำในรูปแบบนี้เหมือนกันไงพอเห็น
อืม <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเนาะเอาพูดตรงๆเหนื่อยเนาะงานแบบนี้
รูปทรงใช่ คือผมมันไม่ได้ทำแต่บ้านดิน
ครับ
แล้วผมตัดผมด้วย ทำด้วยตัดผมด้วยทำ
อืม
ผมบางครั้งผมเหนื่อยเมื่อวานก็ยันทุ่มกว่าตัดผมใช่เพราะว่านักเรียนเพิ่งเปิดเทอมอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับยิ่งหลังๆก็คุณพี่ก็ทำคนเดียวด้วย
หลังๆก็ทำคนเดียวแต่มีลูกน้องกลับมาแล้ว
<laughs> ครับผม
ลูกน้องก็กลับมา
ก็พอช่วยได้เลย
ก็ รับงานได้ครับ
ครับ
รับงานได้ในเขต
อืม
ขุนหาญอุบลนี่ก็มีติดต่อมาอุบลผมก็ยังไม่รับเพราะว่า
ครับ ครับ
รอให้เขาชัดเจนก่อนครับ
ครับ
ใช่เพราะว่า
ในส่วนของไหนไหนก็พูดถึงเรื่องงานแล้วเอาฝากงานไว้หน่อยช่องทางการติดต่อหรือว่า
อ๋อ
รับงานแบบไหนนะครับครับผม
ถ้าช่องติดต่อนะก็ส่วนมากนะครับก็จะเป็นการทำงานบ้านดินนะ
ครับ
คือหลักๆอ่ะ ทำบ้านดินครับผมเพราะว่าเราเน้นตัวนี้มากกว่าส่วนบ้านปูนบ้านอะไรเราก็ธรรมดานะช่างแถวนี้เขาก็ทำได้อยู่แล้วผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ
ครับ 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 ครับ
สำหรับคนที่ชอบจริงๆก็เข้าไปติดต่อในช่อง YouTube ก็ได้หรือจะนำเบอร์ไว้เลยก็ได้
ครับ
เรา
ฝากเบอร์ไว้เลยครับ
ผมฝากเบอร์ไว้นะครับก็ 095-529-6264
ครับ ครับ
ในส่วนเนี้ยก็คือ สามารถปรึกษาการทำงานเกี่ยวกับบ้านดินได้ทุกขั้นตอน
ครับ
ปรึกษาในที่นี้ก็คือเรา เป็นวิทยาทานในการก็คือเราให้ฟรีครับผมเราไม่ได้คิดเงินคิดอะไร
ครับ ครับ
ส่วนถ้าจะสร้างจริงๆแล้วเราค่อยมาคุยรายละเอียด
ครับ
ครับผม
คือถ้าเป็นท่านผู้ชมที่สนใจจริงๆถ้าเป็นตัวผมเองก็อยากแนะนำให้มาลุยกับพี่ใหญ่ก่อน
อ่า อ่า
มาศึกษา มาคุยกันมาอะไรกัน
จริงๆผมเปิดหลายครั้งพอในขณะที่เราทำพอเราแจ้งไปก็คือ
อ่า
ทางต่างจังหวัดเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เลย
ครับ
แล้วเราพอเวลาเราจะเปิดให้มาเรียนรู้ฟรีเขาก็ไม่มาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันทำให้เสียโอกาสหลายๆด้าน
ครับ
ซึ่งพอเวลางานเข้ามาเนี่ยผมเข้ามาเยอะมาก
ครับ
แต่ว่าด้วยตัวคนเดียวเราไม่สามารถที่จะรับงานได้
ครับ
ผมก็อยากจะเสริมสร้างเยาวชนที่กำลังคิด
อืม
จะออกไปทำงานแค่3 เดือน5 เดือนแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านอย่างปกติ
ครับ
หมายถึงว่าเราก็อยู่ในตัวบ้านมีการปลูกสวนนู่นนี่นั่นเรา สร้างทรัพยากรของเราเรียบร้อยแล้วแต่งานพวกนี้ที่จะมาให้ทำเนี่ยก็คือถ้าเรารู้การทำงานของบ้านดินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถจะนำพวกน้องๆเนี่ยพาไปทำงานในพวกนี้ได้
ครับ ครับ
ครับพอเราพาไปแล้วเราก็ใช้เวลา2-3 เดือนเราก็กลับมาอยู่บ้าน
ครับ
แต่เรามีรายได้ที่มากกว่าการที่จะไปทำงาน ระบบ โรงงานครับ
ครับ
ครับ
ก็อาศัยที่เคยพูดกันคลิปก่อนๆคือการพึ่งพาตนเองนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับก็
และแล้วถ้าพูดถึงเนี่ยยิ่งแล้วเลยถ้าน้องคนหนึ่งยังไม่มีบ้านแล้วมาได้เรียนรู้การ
โอเค อืม
ทางเลือกอีกทางหนึ่งถ้าจะทำบ้านดินถ้าพึ่งพาตัวเองได้ค่าใช้จ่ายก็จะน้อยลง
อืม ครับ
เราเลิกพึ่งทุนนิยมเลิกพึ่งช่างเลิกพึ่งคนอื่นแล้วมาพึ่งตัวเองก่อนนะครับก่อนที่เราจะ
อืม
เรียนรู้ครับผมก็เราก็เปิดเรียนรู้เป็นบางช่วงบางช่วงแต่ก็ไม่มีคนก็ไม่เป็นไรตอนนี้
ครับ ครับ สร้างมาเพื่อ ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับเป็นประโยชน์แล้วก็คนที่อยากมีบ้านจริงๆ
ใช่ใช่ ใช่
พึ่งพาตนเองได้ ก็ที่จะ มันเกิดความภาคภูมิใจลึกๆข้างในแหละผมเข้าใจนะครับ
ครับ ครับผม
ว่าการทำสิ่งของแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านดินทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาด้วยใจแล้วก็ด้วยความมานะของตนเองนะครับที่จะ
ใช่ใช่
ทำให้มันสำเร็จได้นะครับถือว่าความสำเร็จของคุณพี่ใหญ่ในวันนี้นะครับที่ผมมาชื่นชมนะครับมาดูถือว่า มันตีเป็นราคาก็
ใช่
ถือว่าเยอะนะครับแต่ว่าคุณค่าทางจิตใจนี่ถือว่า มันสำคัญนะครับมันยิ่งกว่าราคานะครับที่ทำนะครับ ด้านบนโอ้ สวยครับ สุดท้ายนี้ก็ เอาฝาก นะครับก็ขอขอบคุณ นะครับคุณพี่ใหญ่เป็นอย่างมากนะครับว่ามาชื่นชมนะครับผลงานอีกทีนะครับเปิดทำการในส่วนของคาเฟ่ในส่วนของกาแฟวันที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ 25 ธันวา67ครับ
25นี้นะครับใกล้จะปีใหม่มา
ใช่ใช่
ฉลองขับรถผ่านมาเส้น24อย่าลืมมาแวะนะครับให้กำลังใจพี่ใหญ่มา
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ถือว่า มาจอดรถแล้วก็มาชมก็ยังดี <laughs> เนาะ
ครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณครับคุณพี่ใหญ่เป็นอย่างมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ก็จริงๆ ครับผมครับผม ครับครับสวัสดีครับ